บ่ได้เอาหัวใหญ่มา ห่อนเอาเด้ ย่างไปอันนี้ก็ฮ้อนฮ้อนเอาฮ้อนเอา โอ้ยเบิ่งให้นำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เฝ้าย่างเขาก่อน <laughs> เออโอ้ย เฝ้าย่างเขา เฝ้าย่างเฝ้าย่างฮ้อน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 แดดพี่น้องฮ้อนแดด มดแดงมายืนหมองมดแดง ค่ะ อย่าเฝ้าไล่หูไล่ตาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บผักนี่ เก็บผักติ้วเก็บผักติ้วอันละพี่พ่อน เว้ายังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะค่ะ ถ้ามีโฆษณาก็ เก็บผักติ้ว อันอยู่ข้างคันหัวอยู่ทงหน้านี่ค่ะ อยู่ข้างคันหัว ห่อนแดดแห้งเฝ้ายาง <laughs> เฮ็ดนะ ได้หม้อแกงหน่อยนึงนี่ละ จะเตรียมการที่บ้านจะไปแกง เฝ้ายางเขาก่อน <laughs> เออโอ้ย เฝ้ายางเขา ก็จะมาแกง นี่ค่ะ เฮ็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ห่อนเอาออกไปข้างนอกก็ได้ ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ไปเก็บผักติ๋วค่ะ ขอบคุณหลายๆกันค่ะ ขอฝากไว้น้ำใจคลิปน้ำเด้อ เก็บผักติ๋ว อันอยู่ข้างคันหัวอยู่ทงหน้านี่ค่ะ อยู่ข้างคันหัว ห่อนแดดแห้งเฝ้ายาง <laughs> งามงามพี่น้องโอ้ย ยอดงามแห้ง ผักติ๋ว ไปใส่แกงเห็ด เห็ดแถวนี้ก็บ่ไอ้ ตะไคร้ก็เก็บมาล่ะ ตะไคร้ก็เก็บมาแล้วนะคะ บ่ใส่หลาย เห็ดนะ ได้หม้อแกงหน่อยนึงนี่ละ จะเตรียมการที่บ้านจะไปแกง อันละพี่พ่อน เว้ายังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะค่ะ ถ้ามีโฆษณาก็ ฝ่าวย่างฝ่าวย่างฮ้อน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 แดดพี่น้องฮ้อนแดดไข่น้อย บ่เดี๋ยวหัวใหญ่มัน บ่เดี๋ยวหัวใหญ่พี่น้อง ฝ่าวย่างฝ่าวย่างฮ้อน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 แดดพี่น้องฮ้อนแดด ติ้วใส่แกงเห็ดเพื่อนๆค่ะ ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้วก็อยู่ในหัวในสวน บ่ได้ปลูก บ่ได้เอาหัวใหญ่มา ฮ้อนเอาเด้ ย่างไปอันนี้ก็ฮ้อนฮ้อนเอาฮ้อนเอา โอ๊ยใส่แกงเห็ดเนาะ ห้อยคนเก็บใส่แกงเห็ดอยู่ นี่ค่ะ มือเดียว <laughs> มือเดียวเนาะพี่น้องค่ะ มือเดียวบ่ได้ขากล่องมา บ่ได้ขากล่องมา ไปใส่แกง ติ้วใส่แกงเห็ดเพื่อนๆค่ะ ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้วก็อยู่ในหัวในสวน บ่ได้ปลูก มันเกิดนี่แถวนี่ป่ายางนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกมันออกได้ก็จะมาแกง นี่ค่ะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เห็ดขอนนั่นล่ะของเจ้าของนั่นล่ะเกิดมานั่นแต่ก็ไปเก็บเห็ดเฟียงเนี่ย ฝ่าวยางฝ่าวยางฮ้อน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 แดดพี่น้องฮ้อนแดดหอมหอมเลยพี่น้องคะนี่ กินกับมีกะทิเนาะ กินกับมีกะทิกินกับนมจีนก็ได้เด้อนี่ผักติ้วนี่กินกับหยังก็ได้นี่แซ่บเบิดนะคะกับป่นโอ้ย บ่ได้ขากล่องมา ไปใส่แกงอันละพี่พ่อน เว้าหยังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะคะ ถ้ามีโฆษณาก็ ฝ่าวยางเขาก่อน <laughs> เออโอ้ย ฝ่าวยางเขา ได้ก็ได้ อยู่ป่ายางนี่ บ่ทันเขาดอก เก็บผักติ๋วไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย อันเห็ดขอนใส่แกงเห็ดเนาะ ห้อยคนเก็บใส่แกงเห็ดอยู่ นี่ค่ะ มือเดียว <laughs> มือเดียวเนาะพี่น้องค่ะ มือเดียวบ่ได้ขากล่องมา บ่ได้ขากล่องมา ไปใส่แกงมันเกิดนี่แถวนี่ป่ายางนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกมันออกหอมหอมเลยพี่น้องคะนี่ กินกับมีกะทิเนาะ กินกับมีกะทิกินกับนมจีนก็ได้เด้อนี่ผักติ้วนี่กินกับหยังก็ได้นี่แซ่บเบิดนะคะกับป่นโอ้ยไข่น้อย บ่ได้หัวใหญ่มัน บ่ได้หัวใหญ่พี่น้องใส่แกงเห็ดเนาะ ห้อยคนเก็บใส่แกงเห็ดอยู่ นี่ค่ะ มือเดียว <laughs> มือเดียวเนาะพี่น้องค่ะ มือเดียวบ่ได้ขากล่องมา ก็จะมาแกง นี่ค่ะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ก็จะมาแกง นี่ค่ะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ใส่แกงเห็ดเนาะ ห้อยคนเก็บใส่แกงเห็ดอยู่ นี่ค่ะ มือเดียว <laughs> มือเดียวเนาะพี่น้องคะ มือเดียวบ่ได้ขากล่องมามันก็จะแก่ไปแล้วเนาะค่ะ ติ้วอยู่ข้างหัวเลยละเพราะว่าผักริมรั้ว ผักกินได้ห้อยคนเก็บอยู่ตัวนี้เก็บหอมหอมเลยพี่น้องคะนี่ กินกับมีกะทิเนาะ กินกับมีกะทิกินกับนมจีนก็ได้เด้อนี่ผักติ้วนี่กินกับหยังก็ได้นี่แซ่บเบิดเลยค่ะกับป่นโอ้หอมหอมเลยพี่น้องคะนี่ กินกับมีกะทิเนาะ กินกับมีกะทิกินกับนมจีนก็ได้เด้อนี่ผักติ้วนี่กินกับหยังก็ได้นี่แซ่บเบิดเลยค่ะกับป่นโอ้หอมหอมเลยพี่น้องคะนี่ กินกับมีกะทิเนาะ กินกับมีกะทิกินกับนมจีนก็ได้เด้อนี่ผักติ้วนี่กินกับหยังก็ได้นี่แซ่บเบิดเลยค่ะกับป่นโอ้ยเฝ้าย่างเขาก่อน <laughs> เอ้ย เฝ้าย่างเขา ก็จะมาแกง นี่ค่ะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่เห็ด ไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บผักติ้ว ยอดงามงาม ยอด บ่ได้ขากล่องมา ไปใส่แกง เห็ดขอนนั่นล่ะห้องเจ้าของนั่นล่ะเกิดมานั่นแต่ก็ไปเก็บเห็ดเฟียงแน่งามงามพี่น้องโอ้ย ยอดงามแฮะ ผักติ้ว ไปใส่แกงเห็ด เห็ดแถวนี้ก็บ่ทันก็จะแก่ไปแล้วเนาะค่ะ ติ้วอยู่ข้างหัวเลยล่ะเพราะว่าผักริมรั้ว ผักกินได้ห้อยคนเก็บอยู่ตัวนี้เก็บอันละพี่พ่อน เว้ายังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะค่ะ ถ้ามีโฆษณาก็ ห่อนเอาออกไปข้างนอกก็ได้ ขอบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อคลิปนี้ก็ไปเก็บผักติ้วค่ะขอบคุณหลายๆกันค่ะ ขอฝากไว้น้ำใจคลิปน้ำเด้อมันเกิดนี่แถวนี่ป่ายางนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกนี่ ว่าท่านเขาจะเทือดอกนี่ ว่าท่านเขาจะเทือดอกมันออกได้แกงเห็ดเนาะ ห้อยคนเก็บใส่แกงเห็ดอยู่ นี่ค่ะ มือเดียว <laughs> มือเดียวเนาะพี่น้องค่ะ มือเดียวบริขากล่องมา เห็ดขอนนั่นล่ะห้องเจ้าของนั่นล่ะเกิดมานั่นแต่ก็ไปเก็บเห็ดเฟียงแน่เบิ่งให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะได้ก็ได้ อยู่ป่ายางนี่ บ่ท่านเขาดอก เก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย อันเห็ดขอน บ่ได้เอาหัวใหญ่มา ห่อนเอาเด้ ยังไปอันนี้ก็ฮ้อนห่อนเอาห่อนเอา โอ้ย อันละพี่พ่อน เว้ายังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะค่ะ ถ้ามีโฆษณากับเฮ็ดนะ ได้หม้อแกงหน่อยนึงนี่ละ จะเตรียมการที่บ้านจะไปแกง เห็ด ไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย เก็บผักติ้ว ยอดงามงาม ยอดก็จะมาแกง นี่ค่ะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยละ ล้างแล้วเรียบร้อยละค่ะพี่น้องคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วนี่มันเกิดนี่แถวนี่ป่ายางนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกมันออกได้อันละพี่พ่อน เว้ายังกันหลงหน้าหลงหลังคือเก่าเลย คนอีหยังจังขี้หลงขี้ลืมเนาะ ฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี่นะค่ะ ถ้ามีโฆษณาก็มันเกิดนี่แถวนี่ป่ายางนี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่เห็ดปวกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกนี่ บ่ทันเขาจะเทือดอกมันออก ติ๋ว